เกมนี้ผมจะเล่นยังไงดี <laughs> เกมนี้ผมสังลางสังหรณ์น่าจะเป็นเกมเร็วก็ทำเกมเร็วให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตัว Enzo ก็ไม่เคยเล่นมานานละ ไม่ได้เล่นมานานละ ใช่ไหมเซเรเทียคุง เซเรเทีย เซเรเทีย เคียน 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 ซ้อมก่อนซ้อมก่อนพี่ชายซ้อมก่อนครับ30ตีตี ตี ตี ตีสิทธิด้วยตีตี ตี ตีชื่ออะไรไม่รู้แต่ก็ตีไปอย่างนั้น เนี่ย โอ้โหเปิดมาประเด็นก็ first blood ไปแล้วพี่น้องครับ เขาเล่นยังไง ให้โดน first blood แบบนี้ ผมไม่ได้แท็กกลางเลย ขี้เกียจแท็กโอ้โห แดดแค่นี้ผมยังแดดไม่ได้ โอเคเร็วมาจบล่างล่างน่าจะมีประเด็นกันเกิดขึ้นแล้วล่ะ เรารอเวล4ก่อนนะครับไม่ต้องรีบสำหรับเราเรื่อยๆ เพราะเราจะได้ไหลจาก พาสซีฟผมจะขึ้นรองเท้าก่อนนะ ค่อยๆเคลื่อนอย่างบรรจง ค่อยๆเคลื่อนอย่างบรรจง มันจงมันจงมันจงคราวมันจงคราว เร็วมาน่าจะดักพุ่มนะ ก็ไม่ต้องรีบเท่าไร ไม่เราพอแค่นั้นนะเราไม่ได้จะบวก ตาย จังหวะมันบวกไม่ได้อยู่แล้วนะครับ พี่ชาย ตัวผมก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้น โอ้โห แกเข้ามาเวทกันอย่างนี้เลยเหรอ เอาเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเนาะก็ได้อยู่ มันจะโดนเวเรสลาดบู เราก็ไม่มีบูใช้ <laughs> แล้วจะพูดทำไม ผมจะเงียบๆบ้างในบางครั้ง ต้องใช้สมาธิ เป็นแรงคอนระดับต้นๆนะ1 ดาว 2 ดาว คนอื่นสำหรับคนอื่นมันไม่ตึงแต่มันตึงสำหรับผมเนี่ย งัดมา โอเค ตาย แล้วเราดักเมดได้เลยนะ เมดกำลังมา ก็ดักอยู่ตรงนี้ โอเค พาออกได้แล้วโคตรเท่เลย เราไม่ต้องทำอะไรมากเดินกันไป อย่าไปยุ่งกับมัน เราต้องหาเงิน ฟินิกซ์รู้สึกจะรวยกว่าเราเยอะ ดีแล้วนะครับ แต่เป็นป่าที่ไม่รวยมันจะไม่ดีเอา ป่าอะไรไม่รวย ป่าสำหรับผมนี่ยังไงล่ะครับ มันน่าจะไปมังกรนะ เราค่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ ตัวเรามันไม่ได้เก่งหวือหวาอะไรขนาดนั้น ค่อยๆนะครับไม่ต้องรีบเรื่อยๆเรื่อยๆ เอาคลิปเล็กคลิปน้อยให้หมดนะครับ ผมเสียเวฟไป 1-2 เวฟ โอเค สวยจัดสวยจัด ไม่ตายด้วย <laughs> โยน <laughs> ไอ้นี่คือแบบอย่างที่ไม่ดีนะครับ มันคือแบบอย่างของการโยนนั่นเอง มันจะมาซึ่งหายนะนะฮะ ว่ามันต้องแอบพุ่ม มันก็ตีมังกร โอ้ยโดนซีซี อัดเข้าไปน่วมเลย เริ่มไม่ใช่ละผมเริ่ม โยนละใช้สมาธิไม่มี เริ่มหนักใจกับตัวเองว่าผมทำอะไรลงไป การขายของที่ไม่ควรทำ ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง นิ่งเข้าไว้กีตาร์นิ่งเข้าไว้ ตายเราตายนะครับไม่ใช่เขาตายนะเราตาย เราได้ชัตดาวน์นะ ไม่คุ้มอ่ะยังไงก็ไม่คุ้มกับช็อตเมื่อกี้มันตีไม่ฟรีไม่มี damage <laughs> คือเล่นมั่วมากเลยผมบอกแล้วว่ามันทำ rank นี้มันยากสำหรับผมมาก rank ต้นๆ ตอนแรกๆมันทรงดีตอนหลังๆมันเริ่มไม่ใช่ เราได้ shutdown แล้ว เรารอช่วยข้างบนนะ หาจังหวะที่ฟรีนะ โอ้โอ เราโดนมันตีฟรีนี่ไม่คุ้มแล้วเราต้องรีบถอยออกมา หาจุดเล่นอย่างอื่นเล่นกัน เพราะผมไม่เก่ง <laughs> ผมหาจุดอื่นเล่นแล้วผมพลาด เราเล่นจุดอื่นได้แล้วก็เล่นไป เราพยายามทำจุดต่างๆให้ได้ด้วยเยอะๆนะ เราจะเป็นฝ่ายคุ้มกว่านะ แต่ถ้าเราโลภมากแล้วก็ นะครับตามระเบียบ แพ้ โอเคพักผ่อน แล้วก็หาเก็บ objective ใหญ่ๆนะ ป้อมไปโอ้โหเมื่อกี้โดนเป็นบั๊กควงโซ่ให้ผมเองเนี่ย ไม่นะเพื่อน สุดแล้วอย่างนี้ต้องจัดแล้ว ตาย โอ้ยโซ่ไม่โดนช็อตเมื่อกี้โซ่ไม่โดน เพื่อนความล่างเพื่อน เว็บล่างสิ เนี่ยตี พี่เห็นผมไม่ใช้มานานหรือไงครับ โอนี่จาง โอ้ยแต่ quad kill โอ้ย ผมไม่ได้แบกเบสิกแบกนะเกมนี้ นี่ผมไม่ได้ kill เลยผมนึกว่าผมไม่ได้ kill สัก kill แล้วช็อตเมื่อกี้ไปเมื่อกี้ จบไปอีกเกม อันดับที่3โอ้โหหน้าตาเราเหลือเกินลูกพี่ริกเตอร์ จอสุดท้ายช็อตเดียวที่ผมได้เล่น นอกนั้นผมไม่ได้เล่น จะพยายามไล่ทำ damage นะหนู เรื่อยๆ โอเคก็จบนะครับสำหรับคลิปนี้นะคลิปเล่น ENZO นะ ไม่ได้สอนไม่ได้อะไรเลยเล่นที่ดูอย่างเดียว ไปกลับมา ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้นะสวัสดีนะครับ